สวยดุดันไม่เหมือนใคร Toyota Revo สองจุดสี่ Cab Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ ใส ๆ มือเดียวป้ายแดง ราคาน่าซื้อ น่าใช้ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ กับราคาเงินสด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ปีใหม่ ได้ไมล์หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นเองครับ ยกสูงจากโรงงาน ล้อแม็กเปลี่ยนสวยๆ มาให้แล้วครับ สีขาวเดิมๆทั้งคัน ไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใด รถจอดอยู่นนทบุรีนะเพื่อนๆ เฮียนัทเขาคัดรถดีมาให้กับสมาชิก พึงพอใจทุกรายละเอียดครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เซ็นสัญญาทุกจังหวัด จัดไฟแนนซ์ก็ง่าย ซื้อสดก็ต่อรองได้อีกนะฮะ ใครสนใจคันนี้ Prerunner สวยๆ Smart Cab ครับ น่าสนใจเอาไปใช้งานครับ วัยรุ่นสร้างตัว ถือว่ารถสภาพนางฟ้าสุดๆ มือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ตอนออกป้ายแดงเนี่ย ราคา แปดแสน กว่านะเพื่อนๆ วันนี้หายไปครึ่งต่อครึ่งเลย รีบด่วนๆนะครับ ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้า วิดีโอคอลได้นะครับ นัดหมายดูรถได้จองออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ มือเดียวป้ายแดง Toyota Revo สองจุดสี่ Prerunner